ถือว่ามีเป็นคนแรกบ่ที่มาหา
แม่น
แม่น
เราก็รู้สึกแบบ
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> บ่เคยมีไผมาหาจัก
แปลกๆแบบหนึ่งเนาะตื่นเต้นตื่นหยัง แม่น
อ
เทื่อนะ
เพราะว่าสิ่งที่เราบ่เคยสัมผัสเนาะบ่เคย
า
แม่น
รู้บ่เคยเห็นเราก็เห็นเราก็
แม่นๆอ้าวอันผู้นั้นเด้ซะล่ะ ผู้ที่เจ้าเว้าหั้นเด้ยังเพิ่นยังคุยอยู่บ่ตอนนี้น่ะ
ยังลมกันยังคุยนำกันอยู่บ่
ผู้ใดผู้อยู่
แม่นสหรัฐอเมริกาเจ้าเว้าหั้นแหละ
เออ มันยังหลงอยู่
เออยังลมอยู่ว่าซั่น ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็มาอยู่ที่บ้านน้องปอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าสาวนวลก็สิมาถามความรู้สึกทางสาวปอนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมื้อวันก่อนเนาะสองมื้อนี่แหละผ่านมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเห็นทางหนุ่มไทยเพิ่นมาหาทางสาวปอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเห็นมีของฝากของต้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาถามความรู้สึกทางสาวปอนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เห็นเพิ่นหมั้นเพิ่นหมายกันหยังหรือว่าเพิ่นให้ของฝากซื่อๆบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอะจั่งใดก็เข้าไปหาทางสาวปอนเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีสาวปอนโดย บ่ได้มาหาสาวปอนเฮิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นหลังจากที่
คืองามกว่าเก่าอีกแล้วนี่
<laughs>
เนาะ
โดย
หน้าตาเพิ่นสิวบ่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขนาดตากแดดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น
ได้เข้าจากสอบเด้ปีนี้เนาะ
สงสัยมันถูกกับแดดสิวมันเลยลง
โอ้
บ่
<laughs> สูตรนี้มาแต่ไสเด้
<laughs> โอ้ยแม่นดีได้สาวๆเอ้ยมันแบบเหือเราออกเนาะ
เออ บ่
อืม
มันก็อาจสิยุบคือว่าแหละมันร้อนมันอบเด้อบหน้าอบตา
อืม ข้อยผัดขึ้นหลายกว่าเก่าเราเช็ดเด้เนาะ
อื
<laughs> มือเปื้อนมือหยังผัดเช็ดหน้า
ม บ่
แม่น
โอ้ยเนาะ อ้าไผได้นอนทางนี้เนาะ
ข้างหลัง
แม่
โอ้ตู้เบิดชุดเลยบ่มาบัดเดียวบ่
บ่คนละบาท
คนละบาท
ก็คืออันนั้นเด้ซั้นเตียงนอน
อืม แต่โดนแล้ว
อื
แต่ว่าสีคือยังใหม่เนาะ
ม
เพราะว่ามามื้อนี้ก็มีสปอนเพิ่นได้โต๊ะใหม่เนาะ
อืม
แม่
<laughs> เพิ่นสั่งโต๊ะใหม่เหลื่อมมุง
ย้านซุเจ้าบ่มีบ่อนนั่งจักหน่อยหน้าเพิ่นว่าหาบ่อน
โต๊ะงาม
ๆ
นั่งก็บ่มี
บ่อ้าโต๊ะเพิ่นหลายอยู่เด้เนาะสาวๆมีหลายบ่อนหลายที่
เออ แม่น เหลื่อมมุงๆอยู่จนบ่กล้านั่ง
อยู่บ้านคนเดียวอีกบ่มื้อนี้
แม่น
อืมพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า
แม่นอยู่นา
เพิ่นอยู่นาน่ะเพิ่นเฮ็ดเตาคือเก่าบ่
แม่นเฮ็ดเตา
อืมคือสิอยู่นาประจำเลยเนาะ
แม่นอยู่ประจำอยู่ตลอดเลย
อื
คันตอนเช้าก็มีแต่อยู่พู้นประจำคันกลางคืนแหละเพิ่นก็มานอนนำ
ม โดย
ตื่นเช้าก็ออกนาแต่เช้า
อืม
คือว่าเจ้านี่อยู่เรือนผู้เดียวเลยเนาะหลังบักใหญ่ร้านก็บักใหญ่
แม่น
แม่น
บ่เหงาบ่เนาะบ่กลางคืนหยังสิบ่ได้คิดย้านบ่
ชินเลยได้อยู่ผู้เดียวแบบนี้ตลอดแม่น
ชินแล้วเนาะ โดย
อืม
ก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ไปเข้าการเนาะ
แม่น
ไปเวียกไปงานของไผของมัน
ไปประจำการ
แม่น
อืมคือเก่าเนาะ เป็นจั่งใดเนาะคือว่าได้ยินว่าทางหนุ่มไทยมาหาสาวปอนบ่
ได้ยินข่าวได้ยินข่าว
แม่น
ได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ บ่เคยลมจักเทื่อ
อ้าวเวลาเพิ่นมาได้อึ้งบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นน่ะ มีแต่เห็นแต่ อันนั้นตู้ซิดแชตมาบอกว่าสิมีหนุ่มไทยมาหาจั่งซี้ซื่อซื่อ
อืมเพิ่น
อื
แต่ว่า
ก็บอกล่วงหน้าเนาะ
ม
แม่นแต่ว่าเราบ่เคยลมนำเพิ่น บ่เคยเว้านำเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าพร้อมว่าจักเป็นผู้ใด
เพิ่นมาแบบใดล่ะมาแบบความรักบ่หรือว่ามาแบบฮะ
บ่ มาเยี่ยมซื่อซื่อมาเบิ่งหน้าซื่อซื่อแม่น
มาเยี่ยมซื่อๆ โอ้คือเห็นนั่นกล้องๆหยังวะเห็นหน่อยหนึ่งข้อยก็แวบๆแม่นในคลิปเพิ่นนั่นแหละ
บ่ มีกล้องอีกบ่
เออ
มีของหยังของฝากบ่
กล่องอันนั้น ใส่แขนอิหยังเพิ่นจักใส่แขนแบบใดก็บ่รู้
อืมเพิ่นเอามาฝากเจ้าบ่
เอ้า
เป็นใส่แขนเงินบ่รู้แบบใด
เขาขอเบิ่งได้บ่ซะ
เป็นเงินบ่
จักอยู่ไส
อาเจ้าบ่ใช้บ่สาปอน
โดยๆขอเบิ่งแหน่เด้อซะ
หึ
น่ะคือบ่ใช้น่ะ ฮะ
มันใหญ่กว่าแขนเดะใส่บ่ได้ใส่บ่ลง
เออ อ้าว
จักว่าลมแขนสะนวนบ่จัก
<laughs> มาให้สาวนวลก็ได้เด้อ
เออว่าหยอกทางน้องเพิ่นเนาะ
<laughs> อาๆโดยเออบ่แม่นเนาะของจำของมั่นล่ะ
สาวพรเพิ่น
บ่
บ่แม่นเนาะ
เป็นแบบ
เป็นสายแขนธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
อื
โดย
ม
แบบว่าใส่แขน ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ
เห็นสองคนเด้เนาะสาวสายเนาะที่มาแบบ ผู้หนึ่งน่ะแม่นไผ
ๆมีสองคนบ่มาหาเรา
บ่อันที่ว่าอันมั่นหั้นนะ
บ่ บ่เคย
อืม
ไผได้ข้อยบ่จักชื่อละสมอมบ่สาวหยัง
บ่ผู้นั้นเพิ่นก็บ่ได้หมั้นเด้เพิ่นให้แบบของขวัญคือกัน
อ้าวบ่โอ๊ยสบายใจดีแท้เนาะ <laughs> น้องปอน
แม่น แม่นหนุ่มไทยใจเกินร้อยเพิ่นว่าเด้เพิ่นแบบว่าเต็มใจซื้อให้หั้นนะ
อื ม เราก็สิบ่มีบ่ผู้มาของให้นี่ <laughs> อยากมีอยู่บ่เจ้าสาวสายอยากได้อยู่บ่แบบนั้นน่ะ
คือสิบ่มีดอกเราอะ โอ้ก็อยากได้อยู่แล้วเนาะ
<laughs> ก็บ่รู้ว่าสิมีโอกาสนั้นหรือบ่เนาะอาพ่อพี่น้องเอ้ยเออเป็นพลักแขนเนาะ
แม่น
แต่ว่าขายได้บ่
บ่ บ่ได้
จำนำบ่ได้
แม่น
อ้าวเป็นว่าของเอ้
เป็นแบบใดเด้
เป็น
ซื่อบ่
นี่
ของธรรมดานี่แหละ
อื
อ๋อโดยๆ
มนึกว่าของมีค่าเนาะ
แบบว่า เพิ่นซื้อมาแต่ฝั่งเพิ่นเลยบ่
อืม แม่น
อืม
อืมอือๆ
เราพอสิคิดภาพออกแล้วซะว่าเป็นแบบใด <laughs> ถ้าว่าอยู่บ้านเราคันเป็น
อื ม
สร้อยแขนแบบว่าเขาใส่ไปเที่ยวทะลงทะเลอิหยังหั้นนะ
เงิน โอ้โดย
เป็นแบบใดวะ กระตุ้มบ่
เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง
เอามาให้เบิ่งดูอยากเบิ่งนี่เนาะ <laughs> ให้ทางน้องปอนเพิ่นไปเอามาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าอยู่บ้านเรา กล้องเราก็หรูหรานะ
โอ
นะ
อย่าพาอย่าพา
้ คืองามแท้อันเนาะ
ใส่กล่องก่อนอย่าพาเปิด
ดาแบบนี้
เออ
แต่ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ มุ้งมิ้ง
ลองใส่มึงดูหางามอยู่เด้สะปอนเด้
มันบ่ลงแขนเดะมันใหญ่กว่าแขน
ใหญ่กว่าแขน
อืม
แม่น
มันบ่มีคอแบบสั้นยาวบ่
นี่คันว่าใส่ก็ประมาณนี้แหละ
อื
อืม
ม
ถือว่าคักอยู่เนาะน่ารักมุ้งมิ้ง
<laughs>
โดย
เออเป็นตาแพงเนาะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่เป็นคนอยู่จังหวัดใดก็อ้ายหนุ่มไทยเพิ่น
อยู่ชัยนาทบ่คือประมาณนี้
หึ
ไชนาท
ชัยนาท
ชัยนาทแถวใดบัดนี้สาวสายข้อยงงเด้ข้อยบ่จัก
คือบ่เคยได้ยินเนาะ
แม่นบ่เคยได้ยิน
ชัยนาทอ๋อ เพิ่นอยู่ใกล้ทะเลบ่
บ่อยู่ติดกับอิหยังเกาะแม่น้ำอิหยังนี่แหละลืมแล้ว
หาดใหญ่บ่จ๊ะ
บ่บ่
บ่แม่นเนาะ
แม่น้ำเจ้าพระยาบ่อิหยังประมาณนี้แหละคันสิแม่นได้ลืมแล้ว
อื มแม่น้ำเจ้าพระยา แถวกรุงเทพพู้นแหล้วเนาะ โอ้มาไกลอยู่เดะนี่
มาไกลพอสมควรเนาะ
โอ้
เพิ่นตั้งมาเยี่ยมมายามเนาะ
เพิ่นมาแบบว่า มารถส่วนตัวบ่
บ่
มากับ
มันมานำตู้
โอ
ทีมงาน้
ซิ
โดยมากับ
แม่น
สายบุญอ๋อ
ทีมงาน โดยโดย ความรู้สึกเป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
ดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจก็อบอุ่นดีเนาะ
ที่เพิ่นรักเพิ่นแพงเรา
เพิ่นก็มาฮักมาแพงแม่น
ถือว่ามีเป็นคนแรกบ่ที่มาหา
แม่น
แม่น
เราก็รู้สึกแบบ
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> บ่เคยมีไผมาหาจัก
แปลกๆแบบหนึ่งเนาะตื่นเต้นตื่นหยัง แม่น
อ
เทื่อนะ
เพราะว่าสิ่งที่เราบ่เคยสัมผัสเนาะบ่เคย
า
แม่น
รู้บ่เคยเห็นเราก็เห็นเราก็แบบ
แม่นๆ
แม่น
ตื่นหูแปลกหูแปลกตาไปแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
โดย
คือว่าเราบ่เคยคือว่าแหละสมัยนี้ก็คือว่าแหละเนาะคนไกลคนใกล้ก็มาหา ลิ้นมาหาสู่กันได้หั้นนะก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ อ้าวอันผู้นั้นเด้ซะล่ะ ผู้ที่เจ้าเว้าหั้นเดะยังเพิ่นยังคุยอยู่บ่ตอนนี้น่ะ
ยังลมกันยังคุยนำกันอยู่บ่
ผู้ใดผู้อยู่
แม่นสหรัฐอเมริกาเจ้าเว้าหั้นแหละ
เออ มันยังหลงอยู่
เออยังลมอยู่ว่าซั้น <laughs> แต่เพิ่นนั่นได้นัดได้หมายอยู่บ่ว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามน้องปอน
ก็ยังบ่ทันตกลงบ่ทันแน่ใจว่าเพิ่นสิมามื้อใดแต่ว่าก็เห็นเพิ่นเว้าคร่าวๆอยู่ว่าสิมาแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามื้อใด
อืม
อ๋อ
ภายในปีนี้บ่
โดย
จั่งว่าบ่รู้คือกัน
ปีหน้าบ่จักบ่
อืมบ่รู้เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็ยากเวียกเพิ่น
รายละเอียด อื
คือกัน
ม
เพราะว่านี่ก็ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้สาวนวล
แม่นๆอาจสิมีของขวัญอยู่ดอกเนาะ สาวปอนเนาะ
แม่น คริสต์มาสบ่
<laughs> โอ้เพิ่นคาเวียกคางานเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่บ่ล่ะ
แม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกปกติ
อืม อืม
โดยก็คือทางสปอยมื้อนี้นี่ได้มีวางแผนสิไปไสอยู่บ่นี่
บ่อยู่เรือนมื้อนี้
อันเนาะ
อยู่เรือนเบิดมื้อ
แม่น
อืม
คิดว่าหลังจากโอ้ลมกับพวกเราแล้วแล้วสิมีเวียกไปต่อหยังจั่งซี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
อืมบ่ได้ไปเนาะ
แม่น
แล้วนี่ก็อากาศหนาวแล้วเนาะไป
หนาว
ทางใดก็อยากยาก
ขี่รถก็ล้มย้าน
แม่น
ก็คืออั่นทางน้องปอนนี่คือลมแต่เพิ่นคนเดียวบ่บ่ได้ลมคนใดคนหนึ่งบ่
ขับรถ
FC หยังจั่งซี้นะ
โอ้ ถ้า FC ก็มีอยู่
มีบ่
แม่น เด็กน้อยบ่ได้ลมหลายเพราะว่า
เอ้า
หมายถึงว่าเล็กเล็ก
<laughs> เล็กน้อยส่ำใดบัดนี้
บ่แม่น
น้อยบ่
ลมเล็กน้อย
เด็กน้อยโอ
เล็กน้อย
บ่ได้ลมหลาย
๊ยเด็กน้อย
<laughs> ถ้าเข้าใจผิด
คือว่าเล็กน้อย
นะ
ซะผู้ไทยเพิ่นเนาะโอ้
อืม
ยพี่น้องเอ้ย
ลมแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ
อื
แม่น ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าลมคุมื้ออิหยังใด
ม
แบบว่าเพิ่นแชตมาเราก็ตอบเล็กน้อยซื่อหั้นนะ
อื ม
เราก็ตอบตามมารยาทเนาะ
แบบว่าเราเห็นเราก็ตอบแม่น
อืม
บ่ตอบก็เดี๋ยวสิหาว่าขี้คุยอีกเนาะ
แม่น
แต่ว่าผู้อันที่เจ้าคบเพิ่นนี่มีแต่คนเดียวนี้
แม่น
อืม
หมายถึงว่าศึกษาดูใจกันนะ
แม่น
อืม แต่ว่าก็พอรับได้อยู่บ่สมมุติเพิ่นเอาอีหลีหั้นน่ะ
เออ ก็สิว่าแนวใดวะ
<laughs> ตอบบ่ได้ว่ะ
เราก็ศึกษากันไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละเนาะ
อืม
แบบว่าโอ้ลมกันเข้าใจกันก็รับได้ก็สิ
แม่น
อืม
ถ้าว่าก็คือตอนนี้ก็ลมอยู่ก็แบบว่าบ่ได้เรื่อยปานใดถึงขั้นนั้นน่ะบ่
ฮะ
ลมกับอ้ายเพิ่นน่ะก็แบบว่าตั้ง
เรื่อยอยู่บ่ คุมื้อบ่
ก็บ่ได้คุมื้อบางมื้อก็บ่ได้ลม เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นเวลาเราก็บ่
อืม
อืม
ตรงกันแหน่หั้นนะ
ก็ถือว่ายังบ่ได้ศึกษาดูใจกันถึงขั้นนั้นเนาะถึงขั้นแบบสนิทสนมแรง
แม่น
อื
หั้นนะ
แม่น
ม
กับอีกอย่างเราก็ยังบ่ทันเคยเห็นกันเนาะ ก็ยังอยู่ไกลกัน
อ้าว
เห็นแต่ในโทรศัพท์แบบซี้หั้นนะ
บ่ได้ บ่ได้เปิดกล้องเปิดหยังเปิดเนาะ
เปิด แต่ว่าก็ยังบ่ได้เคยเห็นตัวจริง
อืม
ต้องเห็นตัวจริงเนาะ
ซี้นะ
อืม
สักครั้งหนึ่งแบบ
เพิ่นก็อยู่ไกลบ่คือแบบว่าบ่คือหนุ่มไทยซี้เพิ่นมาหาเราได้มาเบิ่งได้หั้นนะ
แม่นๆอยู่ไกลเนาะ
อันนี้เพิ่นก็แม่น
มาเที่ยวหนึ่งก็คือว่าแหล้วก็เสียเงินเสียคำหนักหั้นแหละ
แม่น
ต้องอิสระมาเนาะ
โดย
แต่ว่าคุยกับเพิ่นแล้วรู้สึกแบบใดแบบผู้ใหญ่หรือว่าแบบหยุกหยิกอิหยังบ่
แม่น ธรรมดา
อื
ธรรมดาเนาะ
ม
แม่น เพิ่นก็ใหญ่แล้วหั้นนะ
สมอายุเพิ่นเนาะ
แม่น
อายุ60ปลายแล้วเนาะเจ้าเว้าฮะ
60
60เต็มเนาะอืม
แม่น
แต่ว่าอายุ60ก็ผู้ที่ว่าเพิ่นบ่ได้ทุกเวียกคือทางเราเนาะเพิ่นก็
เพิ่นก็แข็งแรงปกติเฮ็
เพิ่นก็สิแข็ง
แม่นหน้าตา
ดเวียกได้
แรง
เพิ่นก็
หน้าตาก็สิอ่อนวัย
ยังหนุ่มอยู่เดะเนาะอืม
แม่น
แบบออกกำลังเกาะกำลังกายเวลาเพิ่นว่างเวียกว่างงานเดะ
แม่น บ่คือทางเราล่ะสิแบบว่าสู้แดดสู้ฝนตลอดน่ะนะ
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะ
แม่น
อืมๆๆ
หน้าตานี่สิไปก่อนอายุเลย
แม่นคนอายุน้อยๆ20หรือว่า30นี่อยากโคบหลายคนลาวเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าคนต่างประเทศนี่ไคแหน่
เพราะว่าส่วน บ่ค่อยแบบสนใจไปเน้นแต่นำเวียกนำงานหั้นเนาะ
แม่น
แม่นๆบ่สนใจในสุขภาพบ่
โดยอะ
<laughs>
<laughs> โดยเนาะ จั่งใดสาวนวลเรา สองสาม
อืมก็คืออั่นอ้ายหนุ่มไทยนั่นก็มีแต่ของฝากอย่างเดียวเนาะล่ะ
แม่น
แต่เพิ่นก็บ่ได้ให้ติ๊บตับบ่
บ่
ให้ติปตับว่าซั่นนะ
<laughs> ติ๊บตับก็คือเงินหั้นแหละเนาะ
แม่น
บ่มีบ่ได้ให้
ย้านว่าเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อน้ำซื้อบัตรนะ
อื ม แม่นเนาะเออเพิ่นบ่ได้ให้หยังเนาะ
แม่น
มีแต่ประแคนอย่างเดียว
แม่น
อืม
เอากับ ถุงตัวนั้นแล้วก็ยาเพิ่นเอายาแบบยาดีไข้อิหยังซื่อๆมาฝากเท่านี้
หือ ยาดีไข้
แล้วก็ แม่น
เอ้า
มายาดีไข้มาฝากสงสัยเพิ่นเป็นห่วงน้องปอนเด้อนี่
<laughs> โอ
บ่เพิ่นเห็นแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะย้านเป็น
้
โอ้กันไว้บ่
ไข้เป็นหยังแม่น
เป็นยาแบบใดยาต่างประเทศคือว่ายาเรานี่ยาบ้านเรา
ยาคือเรากินปกตินี่แหละยาบ้านเรา
อ้าว
โอ้
เพิ่นก็คิดแบบอันจั่งใดแหละเพิ่นคืออยากเอามาให้เนาะเราเนาะ คิดว่าจั่งใดน้องปอนว่า
เพิ่นก็คิดว่าเป็นห่วงสุขภาพเราบ่หรือจั่งใด
เพิ่นคือสิแบบว่า แม่น แทนความห่วงใยซื่อจั่งเนาะ
อืม
แม่น
หรือว่าเพิ่นคิดว่าทางเราบ่มียาหรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้นำเพิ่นนะเนี่ย
<laughs> เออแต่ว่าแบบ
บ่ ข้อยว่าเพิ่นน่าสิให้แบบแทนความห่วงใยหั้นนะเอายาให้แบบนี้นะ
อื
บางเทื่อแบบว่าเป็นไข้แบบไปซื้อบ่ได้บ่อิหยังเราก็
มซั้นบ่อ๋อ
แม่น
มี
อื
เรา
ติดเรือนไว้หั้นนะ
มอือๆ
แต่ว่าส่วนหลายเนาะคนไทยเพิ่นสิแบบติดเรือนไว้เด้ยานะ
แม่นๆ
พวกยาพวกของใช้สามัญประจำบ้านเพิ่นว่านะ
แม่น
แต่เราผัดยามเป็นจั่งได้แล่นไปหาซื้อ
ไปหาซื้อ
แม่น
แม่น
<laughs> มันก็ คือเรานี่ถ้าว่าหนี้หั้นก็บ่ทันเนาะ
แม่น
เอออันนี้แบบฉุกเฉินในบ้านในช่องเราก็เอามากินโลดนะ
แม่น
แต่คือเรานี่เจ็บป่วยแล้วขี่รถไปเอาไปซื้อนี่โอ๊ยมันก็บ่ทันคือว่าแหละ
แม่น
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวนี่แฮ่งไปบ่ได้เลยเนาะ
แม่นยากเดะ
ยากเลย
ก็ลำบากอยู่คือว่าแหละ กว่าสิไป
โดย
ก็น้องปอนก็สิเป็นดู๋อยู่บ่เป็นไข้เป็นหยังเป็นดู๋อยู่บ่
คือ
เราก็ดีว่าได้นี่อันนี้ก็
บ่
เอ้า
แม่น
อื
ถือว่าเป็นเรื่อยเดะนี่เนาะ
ม
แม่น
บ่สำบายเป็นไข้
ความหั้นก็ จักว่าเจ้าเป็นคนแบบภูมิแพ้นั่นจัก
แพ้อากาศบ่
แม่ว่า
ภูมิต้านทานต่ำบ่เพิ่นเอิ้นว่าหยังแบบอากาศเปลี่ยนหน่อยหนึ่งก็เป็นนะ
แม่น คือสิประมาณนั้นติบ่
อืม
โดย ก็คือเพิ่นมามื้อนั้นน่ะเพิ่นก็แบบมาหาเจ้าเฉพาะคนเดียวเลยบ่ อยู่เบิดมื้ออยู่ลิ้นนำเจ้าเบิดมื้อเลย
บ่มีแต่มื้อนั้นเพิ่นสิไปธาตุโพนแล้วเพิ่นก็เลยมาแวะลิ้น
โอ้ โดย
อืมเพิ่นมาจักโมง
แล้วก็เพิ่นก็เมือ มาตอนเช้าบ่วะประมาณ8-9 โมงประมาณนี้แหละ
อืม เพิ่นก็แวะลิ้นนำประมาณ2
อืม
ชั่วโมงบ่ได้บ่
มาฮอดซ้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
อื
ถามไถ่แบบบ้านแบบเพิ่นมาแต่ไสจั่งซี้นะแล้วเพิ่นก็ไปธาตุโพน
ม
เพิ่นมาแต่ธาตุโพนเพิ่นก็เมือบ่อนพักเพิ่น
อืมโดย
แล้วก็มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็มากินข้าวนำแล้วเพิ่นก็
อืม
เมือ
เมือแม่น
อืม
บ่
มากินข้าวนำน้องปอนบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดหยังกินกัน
เฮ็ดซอยจุ แล้วก็ปิ้ง
โอ้
โอ้
ปลานิล
ซอยจุ
เจ้าก็กินไล่บ่
กินได้อยู่
อืมโดยๆ เนาะอ่ะน้องปอนก็แบบอยู่บ้านอยู่หยังก็บ่คิดเบื่อหยังบ่ล่ะอยากไปเที่ยวไปหยังอยู่บ่แบบประเทศไทยบ่หรือว่าไปเที่ยวแบบจั่งใดน้ำต้นตาดต้นติไปซะ
ก็อยากไปเลยค่ะบ่มีเงินเนาะเราก็อยู่ไปซี้แหละแม่น
<chuckles> อยากไปอยู่บ่ เออเนาะแบบไปเที่ยวประเทศไทยจั่งซี้เนาะ
มีเงินแฮ่งอยากไปเที่ยวแหล้วเนาะความสุขไปหาเบิ่งหลายหลายบ่อนน่ะนะ
อืม มันสิเป็นแบบใดเนาะ
แม่นแล้วบ้านเพิ่นก็สิคือบ้านเราบ่
อื
คือใจมักอยากไปที่สุดนี่หม้องใดซะบ่
ม
อยู่ไสอยู่ประเทศเราบ่
บ่แบบใจเจ้าอยากไปที่สุดหั้นนะ
คิดอยากไปหั้นนะคิดอยาก
แม่น
เออ
ไป
อยากไปแถวบ้านเรานี่ก่อน <laughs> คันอยากไป
อา
แถวใดเจ้าอยากไป
เพราะว่าแถวบ้านเราก็บ่ได้สู่ไปบ่เคยไปเห็นแต่ในรูปก็มีแต่บ่อนงามงามใน
อืม
อื
บ้านเราอะเนาะ
แม่น
มแม่นๆแต่ก็พู้นแหละถ้าว่างามอีหลีก็แถวหลวงพระบางพู้นเนาะ
ลงเฟซลงหยังเนาะ
แม่น
อาก็ไกลอยู่เดะ
ไกลแน่
คือได้ยินเขาเว้าว่าขี่ยนต์บ่เครื่องบินบ่ได้ไปเนาะ
ขี่ยนต์แล้วก็ไปต่อรถไฟ
อืมอือๆแต่อาจสิแพงอยู่เดะเนาะก็บ่รู้จักดอกสาวนวลก็เว้าไปซื่อๆแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
<chuckles>
แพง ส่วนอาหารการกินบ้านเพิ่นแฮ่งแพง
เออ อืม
คือบ้านเรานี่ว่าแพงแล้วไปบ้านเพิ่นแฮ่งถูกครึ่งเลย
โดยๆ แพงแฮ่งหนักบ่
แม่นเคยไปหว่างปี
เออ
อืม
หลัง
เว้าง่ายๆก็คือบ่มีเงินก็บ่กล้าไปเที่ยวแหล้วเนาะสาวสายเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้อยากกินนี่กินหั้นสิเอาเงินไสบาดนี้
บ่กล้าคิดเดะแต่ไปตลาดนี่ก็ยังโอ๊ยกระเป๋าสั่นนะ
อา อยากได้นี่ได้หั้นซื้อเอาซื้อเอาบัดกลับบ้านบ่มีโอ๊ยแล้วแหล้วเนาะไผสินำส่งบาดนี้ถ้าบ่มีเงินยากเดะ
ไป อันว่าสิไปซาหัวไปถามเบิ่งว่าเท่าใด เริ่มต้น50,000ซาหัวซื่อซื่อเลยน่ะ บ้านเรามีแต่20,000เนาะ
อ๋อ
แต่บ้าน
15,000บางบ่อนเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
อยู่ในบ้านนี่นะ20,000แต่ว่าไปบ้านเพิ่น50ว่าจนย้าน
อืม <laughs> เคยมีบ่
แม่น
อ๋อเนาะคือว่าแหน่บ่กล้าได้เนาะหนักใดก็ได้
อืม
แม่น
แต่ว่ามันโตนกับบ่อนสถานที่ที่เราเคยเฮ็ดเคยหยังหั้นนะ
แม่น
ไปถามบ้านเขาก็โอ้ตัวยาวโลดนะ <laughs> โดย
ตกใจเลยเนาะ
ตกใจพี่น้องเอ้ย ฮะมื้อนี้ก็เราก็ได้มาโอ้มาลมได้มีโอกาสได้มาแวะมาเยี่ยมมายามหรือว่ามาไถ่ถามน้องปอนเพิ่นเนาะ
แม่นหลังจากที่บ่ได้เห็นกันโดนเนาะ
อา
โดย
เฮิงเติบเดะเนาะน้องปอน
แม่นสองเดือนแล้วจัก
ระยะ
ข้อยกับเจ้า
โอ้ 2เดือนว่ะโอ้ย้านแม่นอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นแต่โดน
เฮิงพอสมควรเนาะ
แม่น
มาบัดนี้แฮ่งงามกว่าเก่าเนาะหน้าขาวขึ้นแล้ว
อืมให้งามกว่าเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยิ้สาวโสดอา
ป งๆเลย สงสัยเพิ่นมีความรักแล้วนั่นจัก
จัก ชื่นบานเนาะอา
ชื่นบาน
คือนายเข้า
<laughs> โดยๆเว้าหยอกเว้าหัวไปหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าซักอย่าซาเนาะว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยใน FC เบิดสุผู้สุคนแหละเนาะอ่ะจั่งใดทางเราอำลาพาจากทางน้องเพิ่นเนาะ
ได้ แม่นเนาะก็ขอบอกขอบใจทางสาวปอนหลายๆเนาะโดยที่มาโอ้ลมนำพวกเรา
ขอบอกขอบใจทางสาวปอนที่ได้ มานั่งมาโอ้มาลมเสียสละเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางน้องเพิ่นก็คือสิกินข้าวกินน้ำแล้วติบ่
โดยทางเราก็ กินแล้วเพิ่น
แม่นกินแล้ว
กินแล้วเนาะ
ต้องมีหั้นนะ
โดย
ต้องมีโอ้ยเนาะโดยๆอ่ะจั่งใดทางเอื้อยก็กลับก่อนเด้อดะเด้อ
โดย
สบายดี
สบายดีโดย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็มาดิ้นมาหัวนำน้องเพิ่นมาถามมาไถ่คือว่าแหละเนาะ ก็มาถามความรู้สึกเพิ่นเนาะหนุ่มไทยมาหาเพิ่น บ่มีหยังเพิ่นว่าบ่แม่นคนที่ว่ามักฮักอันทางแบบความฮักหรือว่าคู่คิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือแบบนับถือ ฮักแพงคือลูกคือหลานนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยมาแวะมาเยี่ยมมายามทางน้องปอนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ได้มาเป็นทางผ่านพ่อแม่พี่น้องก็เลยตั้งใจว่าสิมาแวะหาน้องหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีโอกาสเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็อย่าข้ามโฆษณาของสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี